หลังจากปล่อยให้รอนานปุ้ย TPN หรือปุ้ยปิยาภรณ์ออกมาพูดครั้งแรก ตอบทุกประเด็นที่ทุกคนสงสัยหลังมีดราม่ามากมายกับเวทีคู่แข่ง เรียกได้ว่ามีดราม่าเข้ามาแบบไม่มีพักเลยทีเดียว สำหรับวงการประกวดนางงามในหลายเวที ซึ่งก็มีการถกเถียงกันมากมายหนึ่งในนั้นคือเวที Miss Universe Thailand ซึ่งก็มีดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการยืมชุดข้ามเวที เรื่องสามพยางค์ มงแน่นอนเรื่องใช้ศาสตร์ดูดวงในการตัดสิน รวมทั้งเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดวันนี้ 6 พฤษภาคม 2566 ปุ้ย TPN หรือปุ้ยปิยาภรณ์ ก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงรวมทุกประเด็นดราม่าเป็นครั้งแรก โดยประเด็นที่ 1 เรื่องการเขียนไบโอไม่ตอบโจทย์กองแม่ ซึ่งปุ้ยเผยว่าพวกเราทุกคนรู้จริงหรอคะ ว่าตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์ เอาเป็นว่ามันจะได้ก็คือได้มันจะไม่ได้ก็คือไม่ได้ ท้ายที่สุดโจทย์มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะไปปล่อยของบนนั้นอย่างไรมากกว่า ประเด็นที่ 2 เรื่อง MUT ไม่ได้จ่ายสรรพากร เราจ่ายถูกต้องทุกอย่างภาษีจ่ายทุกบาททุกสตางค์ ฝากถึงคุณหญิงกอบโกยฉันรู้นะคะว่าคุณเป็นใคร ประเด็นที่ 3 เรื่องผู้หญิงผ่านการสมรสประกวด Miss Universe Thailand ทางกองมีความกังวลใจไหม ถ้าคนมีครอบครัวได้รับตำแหน่งซึ่งปุ้ยเผยว่า ผู้หญิงที่สมรสถ้าเขามาลงประกวด แสงดาว่าเขาพร้อม เรามองว่าบางทีเขามีในเรื่องคะแนนองค์ความรับผิดชอบ เขากล้าที่จะมาประกวดเขาพร้อมแล้ว ที่จะมาเซ็นสัญญา 3 ปี ประเด็นที่ 4 ดราม่าจากอีกเวทีเรื่องชุดยูนิคก็เป็นแบรนด์ที่แองจี้มีใจรัก สิ่งที่เกิดขึ้นการให้ยืมชุดไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน อย่างน้อยเรายินดีให้ยืม ถือเป็นการให้เกียรติกันแล้วก็จะให้ยืมต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องมีข่าวว่าให้สามพยางค์มามงแน่นอนเรื่องนี้ไม่ได้เกิดแค่ในซีซั่นนี้ ดีนะปีนี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นกี่ล้าน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาประกวด ถ้าฉันล็อกมงฉันค้านคำด่าของพวกเธอแน่นอน ถ้ามีการไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น และบอกเลยไม่มีการล็อกมงแน่นอน นอกจากนี้มีการตัดสินจากการดูดวงไหม เพราะบางเวทีมีในเรื่องศาสตร์ของการดูดวง จริงๆการดูดวงที่จะเอามาในเวทีของเรา เราจะไม่เอามาเชื่อมั่นในเรื่องของการกระทำ ไม่ว่าดวงเราจะเป็นยังไงทำทุกอย่างให้ดีที่สุดชีวิตมันต้องดีแน่นอน ส่วนในเรื่องของลิขสิทธิ์ปีหน้าที่หลายคนสงสัยกันว่าจะต่อสายย่าไหม ทางด้านปุ้ยได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าเอาเป็นว่ามาช่วยกันตั้งคอนเซปต์ว่าปีหน้าจะเป็นอะไร